เอาตัวอ่อน
เอาละครับมากันต่อนะครับจาก part แรกนะครับมากันต่อเป็น
บี
part ที่2นะครับ
พี่ครับคุณพี่ครับมี
อะไรครับ
ไม้เบิร์ดนะครับ
เบิร์ดมีอยู่
เขาบอกเลยเขาต้องลงมา
อีนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ดูมารับชมที่มารับชม
ถ้าใครไม่ดูผมไม่ต้องขอไปนะครับถ้าคนดูก็จะรู้ว่าผมเริ่มจาก part 1ไปผมเลยพูดอย่างนี้ ถ้างงก็ต้องขออภัย
ทุกคน
ไว้ณ
เฮ้ยบ้านใครนี่
ที่นี้ด้วยนะครับผม
เอาอะไรวะ พี่ครับ
ครับ
ผมวางผิด
ทำไมครับ
อะไรก็บอกกันด้วย
เอาควันมายืน
ครับไปเลยครับไม่เป็นไรครับไป
โอ้
ผมไม่ได้ว่าเลยครับ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ
เมื่อเจอกันไหมฮะเมื่อพอกัน
ที่ก่อนละ
อยู่บ้านอยู่โรงเรียน
โอ้ย
หายแล้วครับ
ชิบหายแล้วครับ
4 ทุ่มแล้วครับ
โอ้ my god
ทำไมครับเรียกบ้านนะครับ
ไม่ครับ ถามดูเฉยๆครับ
พี่บีครับ
6 โมง 38ครับ
ดูครับ
ทำไมครับ
ผมไปทำประตูไปเป็นชั้นอย่างนั้น
พี่ว่าบ้านเหมือนพี่เวียบใช่ไหมเนี่ย
ที่พี่เว็บสร้าง
ที่มีหน้าบ้านเอาไม่ใช่แล้วนี่
ของใครของโอ๊ตอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ใช่ ต้องทำได้ทำได้เสร็จ ออกชิมูกแต่มูก
ขี้มูกนะเฮ้อ
ชิมูกเฮ้อ มีเนื้อเป็แบบเป็นลุงมันยังไงมึงเด้อ
มันฟุกดิ ตัวนี้ฟุกดิ
บ้าผมไม่ได้หรอ เนี่ยต้องมานั่ง
เมื่อนางกันนะ
ต้องมานั่งแก้
ฟิล์มครับฟิล์มครับ
อุ่นใจ
ที่แบบให้โอ๊ต ที่แบบคุณโอ๊ตได้ทำคุณครับยังไงวะ
อะไร
เอานั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะครับยังไง
คุณต้องคราฟมาเยอะ
ดอม
มาเยอะ
แล้วก็เราจะตี
ๆเอาประมาณ
หก
อะไรวะหก
บล็อก
บล็อก แล้วคุณก็จะได้
ๆแล้วทำไมพี่ไม่เห็นวะ
พี่เลื่อนลงมาอีกครับ เอา อยู่มานี้ครับ
งูอะไรอะ
แป๊บนึงครับคุณฟิล์ม
อ๋อ
เล่น
ทำไมไม่มีวะ
เอ้า
เอ้าทำไมไม่เห็น
ทำไมพี่ไม่มีวะ หรือมันมีไม่เบิร์ด
มันต้องใช้ไม้เบิร์ดใช่ไหม
ไม่โอ๊กคิดว่าไง
หรือว่าได้ทุกไม้
ต้องใช้ไม่โอ๊กอะพี่ว่า
บ้านมันน่าจะได้ทุกไม้นะก็ลอง
ทำไมของพี่บี้ไม่เห็น
ไม่เบิร์ดไม่มีนะจริงๆ
มันน่าจะครับ
หก ไม่ใช่มันไม่เบิร์ดนะพี่ว่าเอ้า
เดี๋ยวผมไปเอาอยู่ในกล่องดิพี่ผมเอาไว้แล้วนะ
ว่า อย่าฟังสัน กลับบ้านแล้ว ไอ้หลักกลับบ้านกันได้ เอาไปครับ
เบิร์ดเบิร์ดแบบพ่อเบิร์ดหลังคาแอมหลังคาไหม
โอ้โห จะพอไหมเนี่ย
แอมเลยครับใช้คำว่าแอมเลยค่ะ
แอมหลังคาครับบ้านผมเรียกแอมเออ ครับผมเรียกเออ
หรือว่าเราจะสร้างเรือนลุกอะแล้วเราก็ไปหาบล็อกคอร์สเอาเลยดีไหม
ผมได้แล้วครับคลิปหน้าผมคลิปหน้า
คลิปนี้
นี่
เราเข้าไปใน
ถ้า
Nether
รอว่างๆถ้ารอ
เขา
ตลอด
เมื่อลืนนี้เราจะแคสเกมประมาณ10คลิปครับผม
โธ่
เมื่อลืนครับเมื่อลืน
ไม่อื่นไม่อื่น
มือครับ
มือหือมือ
โอ้โหอะไรวะ
มือหือมือหือ มือหือมือหือ มือหือนี่นะเราเฮ็ดไหนหรอกคิด
เข้าใจวะ
เข้าใจกันไหม
เอาอีกไหมครับพี่
คนอีสานน่าจะเข้าใจครับแต่คนไทยไม่รู้เรื่อง
งงต่อไปเลยครับ
งง
บอกให้งง
โอ้
ไม้เบิร์ดหมดแล้วเจ้า
เอาอีกไหมครับพี่
ไม่ต้องการไม่ต้องการ
ใครมีให้เบิร์ดเจ้าขอให้เบิร์ดนะเจ้า
ไม่นะ
อยู่นี่ครับไม่ไปมาครับ
ไม่เบิร์ด
เฮ้ยอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
ขอหนึ่งชุด
ในกล่องในกล่อง
ผมจะทำต่อแล้ว
กล่องนี้ครับผม
กล่อง เนี่ยวะ
โอ้ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
จำบ่ได้
อะไรวะซิงติดเลย
โอ้โหดูครับดูไม้ที่เกิด
ไปชุดไหนต้องการเล็ก
อย่างสวย
โอ้โหพี่บี้ดูผมต้องมานั่งแก้ดู
อะไรที่โดดที่โดดมา
ที่โดดก็คือ กิ้งหลีดกิ้งหลีด
ไม่ได้ยินนะ
จิ้ง จิ้งหรีดมันร้องครับดังจิ้งหรีดจิ้งหรีด
รู้ว่าจะไปไหนครับ
ไปถุยขี้กันเถอะ
เอ้ยชัดเจ๋ว
ผมมาแล้วครับ โอ้เป็นเด็กปัดพัดกัน กี่นาทีแล้วครับ
5 นาทีเอ้าทำไมเร็วจังวะ
มากมาย
เราต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังไหมเนี่ยทำไมถึง15
14 15เป๊ะก็น่าจะได้แล้วแต่14นี้ไม่น่า
14ได้ครับ
14ไม่น่าจะได้14นี้ได้เป๊ะเลย
16น่าจะได้ครับ
16ไม่ได้เลย
ว่าเครื่องผมมันเป็น iPhone 8 ครับ
ไอโฟน
ไอโฟนรุ่นกดครับ
โอ้ เราเล่นครับไอโฟนก็มันเป็นเครื่องอะไรวะ
นี่ครับ iPhone พ่อไม่รวยครับ
ใช่
ไม่เหมือนทุกๆคนที่มี iPhone 6 ถือ แต่ผมแค่ซัมซุง
ฮีโร่เราเล่น
ฮีโร่
ซัมซุงฮีโร่เก่า
เอาไว้เล่นเกมโปรจับโปเกมอน
เรารับบ่ได้ โปเกมอนโปเกมอน
โอ้โหต้นไม้เกิดเยอะเลยว่ะ
ตอนนี้คือหาวิธีการแต่งคลิปอยู่นะครับแต่งได้นี่ก็คือ
พี่ครับให้ผมทำหลังคา
วัน
<laughs>
ให้ผมทำหลังคาอะไรไหมครับ
ทำขายครับ
ทำเป็นแบบเป็นบันไดไหมครับ
ครับทำเลยครับ
จัดไปชุด
เอาบันไดนั่งเลยไหม
เด็กคบทำที่อยู่ขางธง
โอเคครับ
64บล็อกจะพอไหมวะ เอาแบบไหนครับ
ไอ้เบิร์ดอ่ะ เนี่ย คิดขี้ไม่เหลือปะล่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ
เอา
ปึ๊บเป็นแบบปึ๊บอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเอาบล็อกนะเอาแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
บันได
บันไดเลยไม่ต้องเอาบล็อก
ขึ้นเก้าอี้ผมก็เอาแบบนั้น
จัดการครับ
ไม่เบิร์ดปะล่ะได้ไม่เบิร์ดอ่ะ
ผมเอาไม้เบิร์ดของผมครับ
เหรอครับ
ครับ
ขออภัยครับ
เฮ้ย เออว่าเราน่าจะทำแบบเป็นต้นนั้นเบิร์ดด้วยเนาะ
ไม้เบิร์ด
ต้นไม้เบิร์ดด้วย เออไม่คิด
ค่อยลืมค่อยลืม
ติดท็อตก่อนครับหาติดท็อตก่อน
ผิดอะไรวะ เอาผิดบล็อกไหมวะ
ช่วงนี้เป็นหวัดมากครับผมถ้าลงคลิปน้อยปุ๊บไม่ได้ลงบ่อย
โอ้โห
ส่วนมาก จะไม่ค่อยมี
ไม้เบิร์ด
สมมติจบอยากตัดอยู่ครับแต่ไม่มีเวลาลงคลิป
ใช่ครับ อัดนี่บางวันนี่อัด10คลิปเลยนะ5คลิป6คลิปนี่นะ
เอ้ย
เนาะพี่เนาะ
ครับ
แต่เราไม่มีเวลาลงครับ
ทำไมพว ก พี่เวียบทำไมเขาอัดได้แค่คลิปเดียว
เขาอัดได้เลย
ได้หลายนะครับแต่เขา
ได้ไร
ขี้คร้านครับ
อัปเดตหลายชั่วโมงเป็นชั่วโมง
สตรีมสด
เพราะว่าเขา
เป็นคอม ความจำเยอะ
เพราะว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่าทำไมพี่เวทถึงไม่ค่อยอยากลงคลิปเพราะว่า อันนี้คือผมเดานะ
คอม คอมมาเลย
คอมพี่เวฟไม่ดีเหรอ
<laughs> นี่คือ คอมนี่โอ้โหไม่ดีเป็นแสนนะผม คือประเด็นก็คือรู้ไหม เขาต้องไปเข้าโปรแกรม Action โปรแกรมอะไรเนี่ยหามายาก
แอคชั่นใช่ไหมครับ
ต้องมาหาแบบโปรแกรมต้องเข้าโปรแกรมนู่นโปรแกรมนี่เปิดนั่นเปิดนี่นะ
ครับ
มันยุ่งยาก
แซ่บไหมครับ แซ่บไหมครับ
ใช่ไหมครับ
อร่อยไหมครับ
แซ่บอยู่ครับ อร่อย
โอ้โหแสดงว่าอร่อยจริงกระทิงแดง
อร่อยจริงๆเซเว่นนี่ด้วย
เอ้ยตกตกตก
ของเอาไว้ในบ้านพี่บอลนะ
ไอ้โตไม่ก็
ฮะ
ฮะ
เอาของไว้ในบ้านพี่นะ
เดี๋ยว
เอาของไว้ในบ้านพี่เลย
บ้านผม ได้
ตัวครับตัวครับเลยครับตัวครับเลยครับตัวครับ
40%
ทุกครับผมอยู่นานๆอยู่ข้างนอกไงพี่เห็นเหรอ
ใช่
กูเปิดครับ
ทำไม คือตาแตก
โอ้โหหินมา คิดขีด หินมาใส่หินมา
แล้ว
คุณพวกนี้สร้างบ้านเป็นบ่อครับ
เอากล่องนี้เก็บหินนะครับ
เอาพี่พุกมีแล้วเหรอ
จะเป็นกอง
เป็นกองเลย เว้ยอุ้ย
ผมเล่นว่าไม้ผมไม่พอแน่เลย
ไม่ได้คือพี่มีอยู่มาเอามีอยู่สองชุดมา
มาทูขอชุนเนื้อ
เดี๋ยวนะครับ
เอากล่องที่ผมเปิดไว้นี่เอาของไว้เก็บก้อนหินนะครับห้ามเอาอะไรไว้ปนด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะทำป้ายบอกโอเคไหมครับ
โอเคซิกแลก โอ้แบตอึด
ขอหน่อยครับ
โอ้ครับ โอ้เทียนเหรอครับ เฮ้ย
ขอหน่อยครับ
ต่อไปหนึ่งครับเป็นเย็นเย็น
ไม้เบิร์ส เหลืออีแบบเส้น
แบตเดียว40
ถ้าแบบที่หาเข้ากับชาเปิ๊บเข้ากับไปเชียร์ดิแม่นแม่นเท่ากับมันไม่ โอดไปไอเลยเดี๋ยว โอดไปไอเลย
ไปกับคุณฟิล์มไหมครับคุณฟิล์ม
นี่บอก
ขอบคุณครับ
มีทั้ง
เออแม่นคุณเออคุณ
บ๊ายบาย
คุณฟิล์มมี
มี
คุณฟิล์ม
ตอน
ที่
เป็นเด็กดีครับ
คุณฟิล์ม
คุณฟิล์มคือเพื่อนตายของพวกเราครับ
อมิถั่วไหมอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ย
แต่พวกนักเลงมาคุณฟิล์มวิ่งก่อนเพื่อนครับ
เพราะเขากลัว
เราเล่นครับผม
แลนใส่ก่อนหมู
ฟิล์ม
เนี่ยตอนเร็วๆโอ๊ยตกคามึง
เอาตก
เอ้ยปอบมึงสะ
ปาดคุณบินทำไมบ้าน
มาลงน้ำ
ไอ้ ยายใจ
มึงนี่
อยู่ไหนวะ
โอ้โหบ้านใครกันมึงสวยจังอะบ้านคุณโอ๊ตเหรอนะ
ทำให้สั้น
โอ้ตัวยีเหรอโอ้เบรกกูมีเบรกเอ้า
ไม่ก็มี
เบรกแตก
บิ๊กแจน
ฟิล์มครับ
ครับ
ครับมันยังไงวะโอ้นี่ไง
จะรอ
ต้องมีหนังงัว
ครับอะไร
ครับที่ เอ้ยหาวัวกันนะ
โอ้ย
นางวัวผมมีนะครับ
มาให้พี่ก่อนเนี่ย
สามอันครับ
มาให้พี่ น้อยจี
เอา
ขอโทษครับขอโทษครับเป็นยังไงครับ
อะไรครับนี่ครับ
เอ้ย
นี่ครับ
thank you
พี่ครับมีไม้โอ๊กมีไม้เบิร์ดไหมครับ
เออเอาละ
เอาไว้ในกล่องให้ผมนะครับ
ภาษาไม่ชกกระตายอ่ะ
มา
ฮะ
ไม่ชกตีตีตีหนามกระตาย
พูดอะไร
เพราะอายตัวไอนะเนาะ ว้ายกับตก
ฝนตกละ
ฝนตกแดดออก
ไอ้สอง
ฝนลินลิน
นกกระจอก
โย
ฝนตกบ้านนอก
บ้านนอก
ฟ้าร้องบึมบึม
หน้า เฮ้ยเป็น
กองอันกองบนกองบนหินน่ะเป็นกองเก็บอันนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้โหพอแล้ว
เอ็กออกซิเดียน
ไม่ใช่ obsidian บล็อกอะไรนะบล็อกคอส
บล็อกหัว
บอกคลาส
บล็อกหัว
เดี๋ยวพี่ทำใหม่อยู่
ทำ
พูดแบบ
แบบ
กระแดะ
กระแดะ
บอกคลาส
บล็อกหัว
บอกครับ
บล็อกหัว ผมห่างเลย
พูดแบบ กระแดะบอกคลาส
บอกขอ
บล็อก บล็อกหัว
อยากกระแดกไหมครับ เนี่ยหมาหาม
นะ ดีจ้ะ
โอเคนะครับหมาสุนัขบ้านคุณอ๊ตกินช็อกโกแลตเป็นอาหารครับ
หนึ่งสอง
ล้อเล่นนะ ตามมันเป็นเลย
เอออ๋อแต่อีโอโอ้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 เอาละ เอาละเอาละ เอาละเอาละ ไม่อยู่ตาตัน
เอ้ากูเป็นกัน
มันบั๊กครับมันบั๊ก
เอ้า
คุณโรสเป็นอะไรครับ
ว่าเป็นมะเร็งครับ
ของขึ้นครับ
ขี้กระเทย
แชมป์มาแดกนะครับ
ถ้ามีแต่หมูวะ ต้องงานดูวะนี่
คนต้อง ชึบ ไม่ทัน
โอ้โหผมวางผิด
กูเหรอครับ
ผมพูดผิดครับ
ก็ได้
ผมบาง
เฮ้ยเห็นวัวแล้วเว้ย
ถ้าผมก็ได้เปิดวิดีโอนะครับ
เห็นแล้วเว้ยวัวเห็นแล้วเว้ยพี่แก๊กดึกเลย ไอ้ขี้
เดี๋ยวตบหลังนานเลยนะครับ
ต้องครับขวานซะแล้ว
เอ้ยอะไร
พี่ครับมายืมขวานหน่อยได้ไหมครับ
มาครับ
ไม่กล่องครับไม่กล่องดูเพชร
โอ้ มันจะเปลืองครับ
มาฟิล์มฟิล์มฟิล์มนี่ฟิล์ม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 อยู่นี่ฟิล์ม
ต้องใช้ร่วมกัน โยนมาครับ
ไป ฮึบ
นี่ได้แล้วไปแล้วนะครับอ๋อ
บักแม่งขับรถเร็วเลย
เฮ้ย ข้าวรถแหกโค้งวะ ฟิล์มครับ
ครับ
ไม่ในกล่องพี่นะ
ครับ
เป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนี้วะ
โหแป๊บเดียว13 นาทีแล้ว
พวกเราต้องทวนนะครับ เพราะว่า จำไม่ได้จริง มันจำกัดอยู่14-15 นาทีด้วย
โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาเองแค่นี้นะครับ อย่าลืมเอา อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ
1
ช่องชื่อ Bo Game Bo Channel ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
2 3 4 5
บ๊ายบาย